แกแค่นี้ก่อนนะ รปภมาค้นรถคนอื่นแบบนี้ได้ไง แบบนี้ต้องถ่ายคลิปไว้แล้ว
เป็นไงบ้างครับ ดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นอยู่ค่ะ ฉันขอบคุณคุณมากนะคะ ฉันขอยืมโทรศัพท์คุณหน่อยได้ไหม พอดีของฉันแบตหมด
ได้ครับ ครับ
ฮัลโหลค่ะคุณหลัง คุณมาหาฉันด่วนเลยนะ ตอนนี้ฉันอยู่แถวซอยเจ็ด อ๋อ เรื่องมันยาวน่ะ ไว้ค่อยคุยกันนะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ คุณ กระเป๋าเงินคุณหรือเปล่า คุณ
แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะคุณบิว
ฉันกะแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้
แล้วเราจะทำยังไงกันดีคะ
ไปเรียกเขามาพบผมเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะ
คุณบิวเรียกผมมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
นายไปสร้างวีรกรรมอะไรไว้ นี่นายคงยังไม่รู้สินะ ว่าตอนนี้คลิปของนายมันว่อนโซเชียลหมดแล้ว นายทำอะไรลงไป
รปภบริษัทชื่อดัง ขโมยของในรถกลางวันแสกๆ
นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป นายไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก อยู่ไปก็มีแต่จะเสื่อมเสียชื่อเสียงบริษัท
คุณบิวครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ มันจะไม่ใช่ได้ยังไง
ตอนนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเปิดรถให้ผมหยิบของครับ
ฉันฟังไม่ขึ้น รีบเก็บข้าวของของนาย แล้วออกไปจากบริษัทฉันซะ ไป
ฉันว่าเขาต้องทำงานที่บริษัทนี้แหละ
แต่เจ้านายครับ อีกหน่อยเราก็เริ่มประชุมกันแล้วนะครับ
ยังไงฉันก็ต้องเอากระเป๋าเงินไปคืนเขาให้ได้ คุณลัง คนนั้นไง คุณคะ นี่ค่ะ ตอนคุณช่วยฉัน คุณทำกระเป๋าหล่นเอาไว้
ขอบคุณครับ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นคะ ที่คุณต้องตกงาน เป็นเพราะฉันเหรอ ฉันขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปอธิบายเรื่องนี้กับเจ้านายคุณเอง
ไม่ต้องหรอกครับ ปกติเจ้านายก็ไม่ชอบหน้าผมอยู่แล้ว อย่าเลยครับ
แล้วคุณจะไปอยู่ที่ไหน
ผมจะกลับบ้านครับ ว่าจะกลับไปอยู่กับแม่ก่อน ช่วงนี้แม่ผมก็ป่วย ผมไม่รู้จะหาเงินที่ไหนไปรักษาแม่ โลกนี้มันไม่เคยใจดีกับผมเลยครับ
ถึงโลกนี้จะไม่ใจดีกับคุณ แต่คุณช่วยละเว้นฉันไว้คนหนึ่งได้ไหม คุณช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันก็จะตอบแทนคุณ คุณอยากไปทำงานกับฉันไหม เดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ฉันจะดูแลให้เอง
คุณพูดจริงเหรอครับ
จริงค่ะ แล้วถ้าคุณไม่ว่าอะไร ฉันจะขอเบอร์ติดต่อคุณไว้ได้ไหม เผื่อมีปัญหาอะไร จะได้โทรหากันไง
ได้สิครับ ยินดีครับ